โอ้โห วันนี้กินกล้วยแดงด้วยเว้ย โอ้โห อร่อยเปล่า อ่ะ เอานี่ อ่ะ เออไปไหน
ออกมาป่วยนะมึงนะ
โอ้โห ได้แล้ว ปกติเลย โอ้โห ทำไมสกปรกจังเว้ย แม็ก ทำไมที่นี่สกปรกจังเว้ยเนี่ย
ตกว่าไงก็ต้นน้ำท่วมเมื่อคืนหรอกไร้หมดหรอก
เนี่ย ว้า ยิ้มให้ ยิ้มให้เว้ย ว้า ไหนวะ ยิ้มให้นี่ เฮ้ย ไม่ชิงหรอก ไม่ชิงหรอก เอามาให้ลูก เอามาให้ เออ เอ้ย น่ากินกล้วยแดง ได้สี่ห้าลูก พอเอาอันนี้มาให้เว้ย กัด เอากัด ปอกดิ ปอกดิ ปอกเดียว โอ้ เมื่อเช้ากินไปแล้วเนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ย เออ เออ เอาอันนี้ เอาอีกลูกหนึ่ง เอา เออ เอาไง ว้า <laughs> ยิ้มให้บ่อยเว้ย ยิ้มให้บ่อยเว้ย ยิ้มให้ FC เหรอ นะ เออ อ๋อ ของโปรดเว้ย เว้ย กับ บับ เออ แซ่บๆ <laughs> เออ อ้ำเลยคราวนี้ แซ่บๆ เว้ย แซ่บๆ เว้ย <laughs> จ๋อ ทำไมต้องยิ้มให้วะ โยมก็มาหาวันนี้ไม่เห็น เพิ่งออกมาคนเดียวนะ เพิ่งออกมา อาตมาภาพก็ยังไม่หายดีนะโยมนะ ก็ลูกศิษย์บอกนั่งกินกล้วย ให้กล้วยกินละ เลยเดินมา อ่ะ ได้ถ่ายคลิปให้โยมสักนิดนึงนะ เผื่อโยมได้คิด หายคิดถึง <laughs> ได้ข้าวโพดของโปรดเขาโยม ได้ข้าวโพดของโปรดละ ฮะ ยังไง อ๋อ ที่คอเขาเนี่ย เขาสะสมก็คือเป็นกล้วยเยอะเต็มคออยู่นะ ก็เลยค่อยๆ เคี้ยวใจเย็นๆ ได้นะ เออ นะ ค่อยๆ กินได้แล้ว เพราะว่าไม่มีหมามา จ๋อ อ้ำ อ้ำ เอ้ย แซ่บๆ โยม แซ่บๆ อร่อย ท่านประธานจ๋อ เป็นไงลูก อร่อยไหม <laughs> หมอยข้าวโพดติดปากเลย กรอบๆ เลยโยม อร่อยไหมจ๋อ แซ่บๆ เลยโยม อร่อย แซ่บๆ เป็นไง อร่อย อร่อยคักๆ เป็นไงลูก อร่อยไหม โอ้โห แซ่บๆ กินข้าวโพดคุณโยมนะ คงจะอร่อยโยม แซ่บเลย <laughs> ไง ฮะ เจ็บๆๆๆ เลยโยม อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อยเหลือหลาย <laughs> จอยจอ แซ่บๆ แซ่บๆ ยังไง อร่อยไหม <laughs> ได้กินแล้วไม่ยิ้มละอันนี้ มากันนะจ๋อนะ